ฝากข้อความไปหาซุมบักปึกกะหลินซุมคลับเฮ้าไฮโซขี้แตกขี้แตน เบิ่งหน้าตาแต่ละคนนี่เมายาบ่เมายาก็บ่มีไผคบบ่มีไผเว้านำแล้ว เก่งหลายในโลกโซเชียล คนอีสานเป็นหยัง เขาไปขี้ใส่ตู้กับข้าวมึงติ งึด การศึกษานี่ ไผก็ได้ครับรู้จักมันไปสืบให้แหน่ โคตรเหง้ามันนี่บ่หนึ่งก็สองคนล่ะบ่พ่อกับปู่กับย่ามันล่ะต้องมีเป็นคนอีสานน่ะ หรือว่าจั่งใดในแต่เป็นเด็กน้อยคนอีสานบ่เล่นนำติหรือจั่งใด งึดอีหลี บ่ได้สูนแรงนะครับสมเพชสมเพชความคิด ออกจากกะลามาเด้ ออกจากกะลามามึงเก่งแท้มึงบ่ต้องกินกับข้าวร้านอาหารก็มีแต่คนอีสานเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คนอีสานเฮ็ด เหมือนมึงอายุส่ำนี้ยังขอเงินพ่อแม่ใช้ ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพอดีมื้อวานนี้เบิ่งข่าว ที่ว่า มีคนดูถูกคนอีสาน ผมก็ได้เป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งเสียงของคนอีสานครับ ฟังผมฟังอยู่มันฟังบ่จบ ฟังจบบ่ได้ครับสูนแรง ก็ ก็บ่รู้ว่ามันเอาอิหยังมาคิด มาอ่านมันเบิดสมัยเหยียดกันแล้วคนซุมื้อนี้ แล้วก็มื้อนี้ล่าสุดก็เห็นหน้าตาของซุมที่มันเว้ากันแล้ว มันก็เว้าไปแล้วก็บ่ได้คนอีสานหน้าตาดีกว่ามันตั้งหลายครับ คือสมเพชสมเพช พวก บัวเราที่สี่ ก็บ่รู้ว่ากฎหมายสิเล่นงานหยังได้บ่แต่เพียงแค่ว่าถ้าคือกดดันจากสังคมหลายๆ ก็สิออกมาขอโทษสิออกมา อ่าว่าผิดไปแล้วจั่งซั้นจั่งซี้ ผม ผมว่ามันมันมันบ่แฟร์สำหรับความรู้สึกของคนอีสานหลายๆคน อ่า ที่มันเสียไปแล้วนะครับ คือมันสะท้อนให้เห็นถึง มันสมองในการคิดก็บ่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเมาหยังหรือคะนองปากหรือจั่งใดค่อยเว้าไปจั่งซั้น แต่ถ้าซังอีหลี อย่ากินครับกับข้าวกับน้ำ ที่ว่าคนอีสานเฮ็ดบ่ว่าคนอีสานหรือคนภาคอื่น ร้านอาหาร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนอีสานเฮ็ดเบิดครับบ่ว่าสิเป็นอาหารประเภทใด อันนี้ก็บ่ได้ว่าแต่ภาค อีสานดีครับทุกภาคก็มีเบิดเป็นคนต่างจังหวัดเอาเอาง่ายๆถ้าสิว่าไปแล้วเว้าย้อนขึ้นไปนี่ถ้ามันบอกว่ากรุงเทพเป็นของมัน คนอีสานนี่เกิดก่อนมันอีกมันเสี่ยงนี่จักหมื่นปี เขาอยู่ในพื้นที่นี้เขาอยู่ในแผ่นดินนี้เจ้าของเป็นหยังอยู่อิหยังอยู่ไส บ่รู้ว่าเอาหยังมาคิดมาเว้า มันเบิดสมัยแล้ว เบิดสมัยอีหลี ผมก็ฟังอยู่ก็จนสูนก็จนสิบ่บ่รู้สิว่าจั่งใด เอาเจ้าของให้มันรอด เอาเจ้าของให้มันรอดครับ หรือมันบอกว่า ผิดที่พ่อแม่คลอด ออกมา โตมันเองน่ะ ที่มันเว้าจั่งซั้นน่ะ ก็บ่อยากโทษว่าพ่อแม่เขาดอก พ่อแม่เขาบ่ได้รับรู้ดอก โตมันเองนะครับ ที่มันคิดจั่งซั้น อายุจักปี ความคิดความอ่านยังน้อยกว่าอายุเจ้าของอีก มันสมองซุมมันเว้ากันหั้นรวมกัน ยังบ่ได้ส่ำเด็กน้อยคนอีสานที่ว่ามันอยู่หาอยู่หาอยากหากินเป็น ผมนี่บ่ได้ขอเงินพ่อแม่มาแต่อายุสิบแปด ต่อสู้ดิ้นรนเข้าเฮ็ดงานในเมืองหลวง ซุมคนกรุงเทพแท้ๆอีหลี ผมบอกได้เลยว่า กรุงเทพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มีอยู่บ่ฮอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกนั้นก็ลูกครึ่งลูกซอดเบิด เผลอๆพี่น้องบ่ว่าสายใดสายหนึ่งเนี่ยต้องมีคนอีสานล่ะอยู่หั่น หรือบ่รู้ว่าคนอีสานบ่เล่นนำหรือจั่งใดแต่น้อยๆก็เลยฝังใจเป็นปมด้อยในชีวิต แล้วออกมาระบายให้คนอื่นฟังซั่นติหรือจั่งใด สูนแฮงสูนอีหลี อย่าให้พ้ออย่าให้เห็นอีก ซุมจั่งซี้